ตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่กรุงเทพผมชอบมากที่จะมากินข้าวตรงลานจอดรถหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นที่นี่ ที่นี่มีร้านอาหารท้องถิ่นเยอะมากแล้ว ก็มีอาหารอร่อยในราคาที่จับต้องได้ ที่นี่เป็นที่ที่เจ๋งมากสำหรับการพบปะทั้งคนท้องถิ่นและชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ที่นี่ แต่พรุ่งนี้พ่อค้าแม่ค้าท้องถิ่นเหล่านี้จะต้องย้ายออกไปกันหมด มันน่าเศร้ามากที่ต้องเห็นแบบนี้เพราะคนเหล่านี้น่ารักจริง ฮ่าฮ่าอาหารก็อร่อยสุดๆแล้ว ที่นี่ก็เป็นที่ที่เจ๋งเสมอสำหรับการเจอผู้คน ตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่คอนโดใกล้ๆเซเว่นอีเลฟเว่นผมแทบจะไปกินข้าวที่ตลาดพวกนี้ทุกวันอย่างน้อยก็หนึ่งมื้อ จริงๆ แล้วผมไปตอนเช้าเพื่อซื้อกาแฟ ผมไปที่ร้านเดิมทุกวัน เจ้าของร้านผู้หญิงก็จำผมได้แล้ว เราก็คุยกันเล็กๆ น้อยๆ แล้ว มันก็รู้สึกดีมากที่ได้เริ่มต้นวันแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นผมก็มักจะกินข้าวกลางวันหรือข้าวเย็นที่ร้านนี้ที่เห็นอยู่นี่แหละ เจ้าของร้านผู้หญิงกับสามีของเธอเป็นคนที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลย เธอช่วยเหลือและสนับสนุนผมในการเรียนภาษาไทยเยอะมากจริง ฮ่าฮ่าผมพยายามสั่งอาหารและบางครั้งเธอก็ฟังไม่เข้าใจในทันที แต่เธอก็ใช้เวลาค่อยๆ พยายามเข้าใจผมสอนผม และสนับสนุนผมในเป้าหมายที่จะพูดภาษาไทยให้ได้ อาหารก็อร่อยมากๆ อร่อยสุด ฮ่าฮ่าผมมีความสุขกับมันทุกวันจริง ฮ่าฮ่าส่วนใหญ่ผมก็นั่งโต๊ะกับคนหลากหลายทั้งคนไทย ชาวต่างชาติที่อยู่ที่นี่และนักท่องเที่ยว มันเป็นเหมือนชุมชนเล็ก ๆ ที่อบอุ่น เป็นกลุ่มคนที่น่ารักที่มาพบกันที่นี่ คุณจะเห็นหน้าคนเดิมๆทุกวัน และทุกคนก็บอกผมว่าพวกเขามากินที่นี่มานานแล้ว เพราะอาหารอร่อย เพราะคนที่นี่ และเพราะบรรยากาศของชุมชนนี้ มันเป็นเหมือนสถานที่ดีๆสำหรับมานั่งเล่นและรับพลังงานดี ฮ่าฮ่าที่นั่นสะอาดมากและทุกคนก็ต้อนรับกันอย่างอบอุ่นสุด ฮ่าฮ่าและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นสองวัน วันนี้ผมกลับไปที่นั่นแผงอาหารทุกแผงว่างเปล่า ทุกคนเก็บของกลับบ้านหมดแล้ว ทั้งอุปกรณ์ทำอาหารต่าง ฮ่าฮ่าและตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้จะไปที่ไหนต่อ พวกเขายังไม่มีร้านใหม่ ดังนั้นอนาคตของพวกเขาจึงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และนั่นทำให้ผมรู้สึกเสียใจมากจริง ฮ่าฮ่าเรื่องนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับผมผมหาร้านอาหารที่อื่นกินได้อีกเยอะ แต่ผมเป็นห่วงคนท้องถิ่น เพราะพวกเขาอยู่ที่นั่นส่วนใหญ่ก็อยู่มาแล้วสามปี ที่นั่นคือที่ที่พวกเขาหาเลี้ยงชีพ นั่นคือร้านอาหารของพวกเขา พวกเขาสร้างทุกอย่างขึ้นมาเองแล้ว ตอนนี้ก็มีคนมาพรากมันไปจากพวกเขา ผมรู้สึกสงสารพวกเขามากจริง ๆ และก็หวังว่าจะมีอะไรที่ผมสามารถช่วยสนับสนุนพวกเขาได้